ครับวันนี้เอ่อปั๊ม Civic Dimension นะครับ อันนี้อันนี้มันรั่วนะครับ เวลาดูมันรั่วมันจะรั่วจากจากรูรูรู รูนี้มานะครับ มันจะไหลออกรูนี้ครับ น้ำจะไหลออกนี่ของใหม่นะครับ อ่า เวลาใส่นะครับ ชอบกดไลค์ก่อนอื่นก็ก็กดไลค์กดติดตามนะครับผม เวลาเราใส่ปั๊มน้ำจะเป็นกระบะรถเก๋งหรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับผม เวลาเราใส่ให้เราดูดูพื้นนะครับ ดูพื้นมันนะครับเนี่ยมันจะเป็นขี้เกลือ พื้นหน้าปั๊มจะเป็นขี้เกลือ เราก็คือใช้ใบมีด หรือว่าใบเลื่อยก็ได้นะครับ ขูด ขูดแล้วกระดาษทรายรูปๆบางๆนะครับ ขูดขูดออกให้หมดนะครับ ถ้าขูดไม่หมดเนี่ยมันจะทำให้ปั๊มรั่วได้ บางคนมักง่ายใส่ไปเลยนะครับ ที่อื่น ชอบกดไลค์กดติดตามนะครับผมขูดให้เรียบร้อยแล้วก็ทากาวให้สะอาด หากระดาษทรายอยากอยากให้ดีเราขูดเสร็จแล้วก็ใช้กระดาษทรายละเอียดรูปๆอีกทีนะครับก่อนที่จะประกอบ เอ่อ วิธีทำการทำพื้น เอ่อปั๊มน้ำให้สะอาด ปั๊มจะได้ไม่รั่วนะครับไม่งั้นรั่วนะครับผม ชอบกดไลค์กดติดตาม